ในที่สุดวันเสาร์ก็ไม่ต้องนอนเหงาอีกต่อไปกับทริปนี้ค่ะ บ้านทุ่งนางดำ ตำบลคุระ อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ท่าเรือกำลังรอเรือมารับพวกเราเพื่อไปยังเกาะทุ่งนางดำค่ะ และนี่ค่ะเรือ กำลังมาแล้วค่ะ รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเนี่ยกับครั้งแรกที่เราจะได้ไปเที่ยวเกาะทุ่งนางดำกัน ไปกันค่ะ ขึ้นเรือไปด้วยกัน ชมธรรมชาติระหว่างทาง ระยะทางเนี่ยค่อนข้างสั้นนะคะ ฉะนั้นถ้าหากใครกังวลเรื่องการเมาเรือ บอกได้เลยว่าหายห่วง เพราะธรรมชาติจะทำให้คุณหายเมาเรือไปได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะ ถึงแล้วค่ะฝั่งของเกาะทุ่งนางดำ ระยะทางสั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเหมาะกับทริปสั้นๆของใครหลายๆคนมากๆ ไม่ต้องกังวลว่า จะเสียเวลา นี่คือแก๊งพวกเราค่ะ ออกเดินทางกันต่อค่ะ หลังจากแวะที่พักเรียบร้อยนะคะ ที่แรกที่เราจะมากันก็คือบริเวณท่าเรือค่ะ บริเวณนี้เราจะมาตกปลากันค่ะ มาดูกันซิว่าเย็นนี้พวกเราจะได้กินปลาย่างหรือเปล่านะคะ สำหรับบริเวณนี้ค่ะจะเป็นท่าเรือที่มีเรือขนาดใหญ่นะคะแล่นผ่านไปมา เพราะว่าทางซ้ายมือน่ะจะมีแพปลาที่รับปลาสดๆของชาวประมงนะคะ นี่ต่อแถวเรียงกันมาเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเตรียมตัวตกปลากันนะคะ สำหรับเหยื่อที่เราใช้ในวันนี้ค่ะ ก็เป็น กุ้งสดนะคะ จริงๆแล้วนี่ก็เป็นการตกปลาทะเลครั้งแรกนะคะ ไม่เคยตกปลาทะเลมาก่อนเลย วันนี้จะได้หรือเปล่า ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ นั่งตกไปก็นานพอสมควรเลยแหละ ในที่สุดช่วงเวลาที่รอคอยค่ะ คิดว่ามันน่าจะใช่ และ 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 มันจะใช่หรือเปล่าคะ ก็ดูเอานะคะ จากในภาพ ความรู้สึกทั้งหมด ได้ถูกบันทึกเอาไว้เรียบร้อยค่ะ และนี่คือครั้งแรกของการตกปลาทะเล ใช่ค่ะ และนี่ก็คือตัวแรกและตัวเดียวของทริปนี้ ส่วนตัวอื่นๆนั้นของเพื่อนร่วมทริปหมดเลยค่ะ พวกเราได้ปลาหลากหลายนะคะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ หน้าตาประหลาดประหลาดก็มี นี่ที่ตื่นเต้นก็คือหอยทะเล อุ้ย ไม่ใช่ หนอนทะเลค่ะ หนอนทะเล นั่นมันบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่เป็นครั้งแรกอีกเช่นกันค่ะ ที่ได้เห็นหนอนทะเล เราก็ตกปลาไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากตกปลาเสร็จพวกเราก็ แวะไปบริเวณหาดนะคะ ก็ไปเจอกับ เจ้าถิ่นตัวน้อยสองคนนะคะ ก็พาพวกเราค่ะ ไปหาแมลงพลับ หรือที่ในท้องถิ่นเรียกว่าแมงพลัด ที่มาก็คือมันพลัดตกลงมานั่นเองค่ะ มันพลัดตกลงมาทำให้เราเนี่ยเก็บมันไปประกอบอาหารได้ ในท้องถิ่นก็เลยเรียกว่าแมงพลัด หรือจริงๆก็คือแมลงพลับนั่นเอง ซึ่งก็เกาะอยู่บริเวณต้นไม้นะคะ เด็กๆเขาจะรู้นะคะ แล้วก็สายตาเขาดีมากๆ เดินไปปุ๊บเขาก็เห็น เดินไปปุ๊บเขาก็เห็น นะคะ นี่ก็เก็บได้ เดี๋ยวจะมาดูว่า ปริมาณจะได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ต้น เตยทะเลนะคะ ก็ใบคล้ายๆกับใบเตย แต่มีหนาม ก็เลยเรียกว่าเตยทะเล
เนี่ย สองตัวเลย
ไหน
ตองข้างในตัวนึง ไม่ไม่ น้องลงมาดีกว่าเราเราไม่ห้ามไม่เล่นจริง ไม่เอา ไม่เอาอุ้ย หายตัวโต
ฮะ
ใช่ต่อ
ไม่ไม่หมายถึงว่า
นู่นนู่น
ที่ของเขากินกับตัวต่ออะ
มันจะบินแล้ว
เนี่ย
เนี่ยไม้เนี่ย
นี่ไง
เอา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 
มันบวชชีอยู่สีขาว
เดินรับลมไปเรื่อยๆค่ะ แป๊บเดียวก็ได้เต็มขวด จนต้องหาขวดมาเพิ่มอีกหนึ่งขวด แต่ขวดที่ได้มาใหม่เนี่ย มันดันไม่มีฝานี่นะสิ เจ้าถิ่นของเรา ภูมิปัญญาค่ะ และความฉลาดของเขานะคะ เขาก็หยิบใบไม้มา จัดการหมุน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  เราก็แอบยืนสังเกตนะคะ อ๋อ ปรากฏว่ามันปิดไม่ได้ค่ะ เพราะใบไม้มันใหญ่เกินไป เขาก็จัดการแก้ไขใหม่ จัดการใหม่จนทำได้ เดินเดิน อ้าว จู่ๆก็วิ่งหนีไปซะงั้นอะ รอด้วยสิ ไอ้เราก็คิดว่าแอบวิ่งหนีเราไปไหน นี่ค่ะ กลับมาพร้อมกับดอกไม้ นี่คือดอกของต้นปอค่ะ โรแมนติกใช่ย่อยนะเราอะ ลูกจัน หันมามองกล้องหน่อย นั่น ยิ้มหวาน นี่ก็คือต้นปอนะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้ลูกจันเก็บดอกของเขามาให้นะคะ ดอกเขามีสีเหลืองสวยใช่ ลูกจันบอกว่ามีสีแดงด้วยนะคะ แต่ที่เจอวันนี้ก็เจอแค่สีเหลืองนะคะ เสียดายไม่ได้เห็นสีแดงด้วย ไว้โอกาสหน้าค่อยแวะมาใหม่ก็แล้วกันค่ะ จากนั้นค่ะเราก็เดินเลียบชายหาดนะคะ ชมชายหาดไปเรื่อยๆค่ะ ดูแล้วเหมือนจะร้อนนะคะ แต่จริงๆแล้วความสุขก็ทำให้ทุกอย่างเย็นค่ะ ลืมความร้อนไปเลย
อ้าว
ได้ยินแว่วๆมาว่ามีพุทราทะเลด้วยค่ะ
ไหนมีลูกไหม
และโชคดีค่ะ มาครั้งนี้ได้กินพุทราทะเล หน้าตาก็แบบนี้เลยค่ะ ส่วนรสชาติและเนื้อเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอไปที่รถเราไปลองไปชิมกันนะคะตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถนะคะ ระหว่างทางก็ได้เจอกับเปลือกหอยค่ะ หน้าตาสวยๆนะคะ ลูกจันเขาก็เก็บมาให้ดู เดินมาถึงที่รถแล้วค่ะ อันดับแรกเลย พุทราทะเลของเราค่ะ รสชาติเป็นยังไง กัดเข้าไปค่ะ ให้หน้าตาเป็นคำตอบนะคะ ท่าทางดูหวานเนาะ <laughs> รสชาติจริงๆแล้วอมเปรี้ยวนะคะ ไม่ใช่อมสิ เปรี้ยวเลยแหละนะคะ เนื้อน้อยนะคะ แต่ก็เป็นผลไม้ที่ครั้งหนึ่ง ถ้าได้ลองก็ดีค่ะ ไปต่อค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่วิหารเซียนค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวภายในเกาะนะคะ สำหรับใครที่นับถือหรือเคารพเซียนต่างๆนะคะ ก็แวะมาที่นี่ได้นะคะ ที่นี่มีความสวยงามค่ะ ทั้งด้าน ภายในและภายนอกนะคะ เดี๋ยวเราออกจากวิหารเซียนค่ะ เราจะกลับไปที่บริเวณท่าเรืออีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่ามีการเช็คข้อมูลมาแล้วว่าเดี๋ยวน้ำจะลงค่ะ เราจะลองไปหาหอยดูนะคะ มีหอยแครง หอยชักตีน หรืออาจจะเจอหอยอื่นๆอีกนะคะ นี่ค่ะ ก็กลับมาถึงที่บริเวณท่าเรืออีกครั้งหนึ่งที่เมื่อช่วงเช้านะคะ เราได้ตกปลาไปมาถึงก็ไม่รอช้าค่ะ ลุยกันต่อสำหรับอาหารเย็นของพวกเราค่ะ วันนี้ตกปลาแล้ว หาแมลงพลับแล้ว พุทราทะเลก็ได้กิน วิหารเซียนก็ได้แวะไป ต่อมาก็มาหาหอยกันต่อ ทริปนี้เป็นทริปที่คุ้มจริงๆเลยค่ะ สองวันหนึ่งคืน สำหรับใครที่ชื่นชอบธรรมชาติ สักครั้งหนึ่งอยากให้แวะมานะคะ เป็นที่ที่ไม่เหมือนที่อื่นจริงๆค่ะ
ไหนไหนเดี๋ยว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 
นี่ค่ะ ตอนนี้เหมือนจะเจอแล้วนะคะ หอยชักตีนค่ะ หน้าตาคล้ายๆหอยสังนะคะ ว่ากันว่าถ้าอยู่ในร้านอาหารนี่ราคาแพง
เดี๋ยวมีตัวหรือเปล่าอ๋อมี
ก็เชื่ออยู่นะคะกว่าจะเจอแต่ละตัว แน่ มีแอบสงสัยด้วยว่ายังมีตัวหอยอยู่ข้างในหรือเปล่า จริงๆแล้วหลังจากหาหอยเสร็จนี่ก็แอบได้แผลเล็กๆมานะคะ แต่ก็เป็นแผลที่มีความสุขนะคะ เพราะว่าสนุกมากจริงๆก็เดินชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆหอยนี่ก็เป็นเพียงแค่กิจกรรมส่วนหนึ่ง จริงๆเราอยากมาเดินชมธรรมชาติ เจอสิ่งมีชีวิตมากกว่านะคะ แล้วก็ได้เจอน้องปูหนึ่งตัวด้วยนะคะ สีสันก็สวยมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็น่ารักมากๆ ให้ความร่วมมือดีมาก ไม่วิ่งหนีไปไหนนะคะ แต่ทางเจ้าถิ่นของเรานี่สิคะ ค่อนข้างที่จะจริงจังกับการหาหอย และเขาก็ได้หลายตัวด้วยนะ สงสัยวันนี้นอกจากปลาย่างจะได้กินหอยย่างด้วยค่ะ น้ำกำลังจะขึ้นแล้วค่ะ ระหว่างเดินกลับเพื่อจะขึ้นฝั่งแล้วกลับที่พักนะคะ ก็มาเจอกับปลาตีนเจ้าถิ่นของเราค่ะ ยืนเล็งกันอยู่นาน ไอเราก็อยากให้เขาอยู่นานๆ แต่เขาก็กำลังที่จะไปจากเราแล้วค่ะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่าปลาตีนเนี่ยเขากระโดดได้และกระโดดได้ไกลด้วยค่ะ เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยค่ะ จริงๆก็เจอปลาตีนมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่เพิ่งเห็นว่าปลาตีนเนี่ยกระโดดได้ แล้วปลาตีนก็กระโดดโชว์ค่ะ กระโดดโชว์ไปหลายสเต็ปเลยด้วยค่ะ ทริปนี้มีความสุขจริงๆค่ะ กลับถึงที่พักค่ะ ไม่รอช้า ก่อไฟ ย่างปลา หอมมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเนื้อหวานมาก สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ สดกว่านี้ก็คือลงไปกินในทะเลแล้วค่ะ ส่วนหอยที่ได้มาค่ะ ก็ย่างเหมือนกันค่ะ แต่รสชาติเค็มมาก หอยชักตีนค่ะ ดึงออกมาก็อย่างที่เห็นค่ะ แต่ได้กินนะคะ และก็ถึงเวลากลับค่ะ ก่อนกลับก็ไปชมทะเลต่อ อีกแป๊บหนึ่งค่ะ ก็หวังว่าทริปนี้จะเป็นทริปแห่งความทรงจำนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวธรรมชาติ ที่ทุกวันนี้เหลือน้อยลงทุกทีค่ะ